ในโลกนี้นะคะมีช่องว่างมากมายที่เราเห็นได้ด้วยตาและก็เห็นไม่ได้ด้วยตา นะช่องว่างหนึ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ก็คือความปรารถนาที่อยู่ภายใน เป็นช่องว่างที่ลึกและก็กว้างนะคะ ในความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่ เราทุกคนปรารถนานั้นบางคนก็ประสบ ความสำเร็จแต่บางคนก็ไม่สมปรารถนานะคะความปรารถนาที่ไม่มีการเติมเต็มนั้นจึงเรียกว่าเป็นความที่หิวกระหายอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วมนุษย์เนี่ยนะคะพระเจ้าสร้างมนุษย์มาให้มีความปรารถนานะคะความปรารถนาไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าอับอายพระเจ้าสร้างมนุษย์ให้มนุษย์มีความรู้สึกมีความปรารถนานะคะแล้วสิ่งที่มนุษย์ปรารถนานั้นน่ะที่ถูกต้องที่สุดเติมเต็มจิตวิญญาณของมนุษย์ให้อิ่มบริบูรณ์ที่สุดนั่นก็คือพระเจ้านั่นเอง เนาะ หลุมที่ดูเหมือนจะถูกเติมเต็มจากสิ่งของของโลกนั้นกลับไม่เคยเต็มพี่น้อง นะของในโลกนี้อาจจะเติมเต็มจิตใจอารมณ์ความคิดความรู้สึกของมนุษย์แต่มันไม่เคยเต็ม เติมแล้วก็เติมอีกได้แล้วก็ได้อีกนะคะอยากได้อีกไม่จบ แม้จะเป็นสิ่งที่ทางโลกแม้จะเป็นสิ่งที่เป็นของทางโลก ที่ดีขนาดไหนของทางโลกที่ดีขนาดไหนดูแล้วว่ามันเลิศมันประเสริฐแต่มันก็ดับความกระหายข้างในของมนุษย์ไม่ได้นะคะนอกจากพระเจ้าเท่านั้นที่จะเติมเต็มจิตวิญญาณของมนุษย์ อย่างที่บอกนะคะ พระเจ้าทรงออกแบบให้มนุษย์มีความปรารถนา เรามาดูผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ช่องว่างภายในของเขามีมากลึก เธอเป็นหญิงชาวสมาเรียนะคะเธออยู่ในแคว้นสมาเรีย เธอเป็นผู้หญิงเชื่อว่าคงเป็นผู้หญิงที่ ไม่ประสบความสำเร็จในการตั้งครอบครัวในการสร้างครอบครัว ทำให้ชีวิตของเธอน่าจะอยู่อย่างโดดเดี่ยวแล้วก็อ้างว้างไม่น้อยทีเดียวนะคะ ชีวิตประจำวันของหญิงคนนี้เธอออกมาตักน้ำนอกหมู่บ้าน มาตักน้ำตอนสายนะคะ ซึ่งในทะเลทรายเนี่ยพอสายๆแล้วจะไม่ค่อยมีใครมาตักน้ำใส่โถกันเพราะอากาศมันจะร้อนมาก แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็มาใช้ช่วงเวลาที่ไม่ต้องเจอกับผู้คนมาตักน้ำเป็นตารางเวลาที่เธอจัดไว้นะคะเพื่อเธอจะมาที่สระน้ำมาที่บ่อน้ำ แล้วก็ เธอวางแผนนะคะหญิงชาวสมาเรียเธอคงวางแผนที่จะ หลบลี้ไม่อยากเจอหน้าผู้คน นะด้วยความเจ็บปวดและอับอายเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ต้องเผชิญหน้ากับคนในหมู่บ้านคนอื่นๆนะคะก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ แต่ว่า พระเยซูก็มาพบเธอที่บ่อน้ำ นะพระเยซูมาพบเธอที่บ่อน้ำ <coughs> แล้วก็ มานั่งพูดคุยกับเธออย่างเป็นกันเอง พระเยซูคุยกับหญิงชาวสมาเรียก็ถือว่าเป็นเรื่องประหลาดมาก เพราะคนสมาเรียเขารู้ว่าคนอิสราเอลเขาจะไม่คุยกับคนสมาเรีย นะ เธอก็แปลกใจที่ผู้ชายคนนี้มานั่งคุยกับเธอแล้วก็คุยหลายเรื่อง นะคุยหลายเรื่องในเรื่องนั้นก็คือเรื่องน้ำ ที่หิวกระหายแล้วน้ำที่พระเยซูให้นั้นจะไม่หิวกระหายอีกต่อไป นะ แล้วเมื่อหญิงนั้นได้คุยกับพระเยซู หญิงนั้นรู้สึก ได้รับการยอมรับจากพระเยซู สิ่งที่พระเยซูคุยกับเธอ สิ่งที่พระเยซูปฏิบัติกับเธอ มันเป็นความรักเป็นความอ่อนโยนและอ่อนสุภาพ แล้วก็เป็นฤทธิเดช ที่มาจาก การประกาศของพระเยซูคริสต์ทำให้หญิงชาวสมาเรียนั้นได้รับความรักและรับการเติมเต็ม ในช่องว่างในส่วนที่ลึกในหัวใจของเธอดูเหมือนจะถูกเติมเต็ม ภายในเวลาไม่นานหลังจากที่เธอคุยกับพระเยซู เราดูได้จากตรงไหนรู้ไหมคะ เราดูได้จากตรงที่ว่า เมื่อเธอบอกว่าเธอจะไป เมื่อพระเยซูบอกว่าให้ไปตามสามีเธอมาหรือตามผัวเธอมา เธอบอกว่าเธอไม่มีผัว พระเยซูก็รู้เบื้องหลังของเธอนะคะว่าเธอไม่ได้มีผัวเป็นตัวเป็นตนนะนี่คือความน่าอับอายของเธอ แต่เมื่อเธอได้พูดคุยกับพระเยซู ความรักของพระเยซูความสุภาพความอ่อนโยนหรือการเติมเต็มด้วยฤทธิอำนาจของพระองค์ไหลไปในใจของเธอเธอกลับวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านไปเรียกชาวบ้านมาฟัง ชายหนุ่มคนนี้มาฟังอาจารย์คนนี้พูดในเรื่องความรอด ในเรื่องน้ำที่จะดื่มแล้วจะไม่หิวอีกเลย นะ พระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีกแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขาจะไม่กระหายอีกเลย ซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุ ในตัวเขาพุ่งขึ้น จนถึงชีวิตนิรันดร์ มันเป็นความตื่นเต้นที่หญิงคนนี้จะได้รับน้ำแห่งชีวิตจากพระเยซูคริสต์เธอจึงวิ่งเข้าไปบอกชาวบ้านนะคะ บอกว่าน้ำที่พระองค์จะมอบให้น่ะจะเติมเต็มผู้รับทำให้เกิดความอิ่มเอมบริบูรณ์และไหลล้นไปสู่ทุกแง่ทุกมุมของชีวิต การสนทนากับพระเยซูวันนั้น ผู้หญิงคนนี้ได้รับการบำบัดการรักษาการเยียวยา ภายในจิตใจของหญิงที่อ้างว้างหญิงที่ถูกสังคมปฏิเสธ หญิงที่ไม่มีใครยอมรับ แต่พระเยซูยอมรับเธอ เธอรับการบำบัด จนเธอหลุดออกจากความอ้างว้างเธอกลับเข้าหมู่บ้านและเธอก็เป็นพรกับชาวบ้านด้วยนะคะ นี่คือการเติมเต็มของพระเยซู อย่างที่เราคุยกันไว้ว่า ความปรารถนาของมนุษย์เนี่ยนะคะเราหิว เราคิดว่าเรามีเงินเราก็อยากจะมีเงินเพิ่ม เรามีสิ่งของมากมายแต่เราก็ยังอยากได้เพิ่ม เรา มีทุกอย่างนะคะแต่เราก็ยังอยากได้เพิ่มนั่นคือความหิวที่ไม่เพียงพอนะคะ นั่นเป็นความปรารถนา แต่ถ้าเราได้พบกับพระเยซู พระเยซูคริสต์เหมือนที่หญิงชาวสมาเรียได้พบเนี่ย พระองค์เติมเต็มในช่องว่างในหัวใจของเราในส่วนลึกในหัวใจของเราจริงๆเราอาจจะไม่ใช่ปรารถนาเงินก็ได้ เราอาจจะไม่ได้ปรารถนาทรัพย์สิ่งของก็ได้ เราอาจจะปรารถนาความรัก ปรารถนาความสุขปรารถนาสันติสุขแล้วก็ปรารถนาความมั่นคงในชีวิตภายภาคหน้าด้วย แล้วเมื่อเราได้พบกับพระเยซูพระเยซูเติมเต็มความปรารถนาของเราทุกแง่ทุกมุมของชีวิตเหมือนหญิงชาวสมาเรียคนนี้ นะคะเราอยากให้เรานำหัวใจของเรามาหาพระเยซูให้พระองค์เติมเต็มในความปรารถนาของเราที่ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งที่โลกให้กับเรา แต่ให้เราได้รับการเติมเต็มจากพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิตของเราให้เรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิต พระองค์ทรงเติมเต็มทุกชีวิตที่อ้างว้างและขาดแคลนพระองค์เจ้าค่ะ มีหัวใจมากมายที่ปรารถนามีความปรารถนาหิวโหยไม่รู้จักจบสิ้นพระองค์เจ้าค่ะจนเกิดความยุ่งยากมากมายเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการฆ่าฟันกันเพราะความหิวโหยเหล่านี้แต่ขอพระองค์ทรงทอดพระเนตรดูจิตใจทุกคนที่เปิดออกในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะ สิ่งใดที่หัวใจนี้ต้องการขอพระเจ้าทรงเททรงเติมให้เต็มด้วยความรักด้วยพระคุณของพระเจ้าให้คนที่ได้รับน้ำแห่งชีวิตจะเกิดสันติสุขอย่างอัศจรรย์จะมีความสุขขึ้นอย่างประหลาดจะมี ความพึงพอใจในชีวิตอย่างอัศจรรย์และให้ผู้คนที่จะรู้จักกับพระเยซูรับการเติมเต็มทุกวันจากพระองค์เพื่อสิ่งที่โลกล่อลวงนั้นจะไม่มามีผลใดๆกับชีวิตของพวกเราไม่มีกับดักของซาตานไม่มีเหยื่อล่อใดๆทำให้เราหลงไปตามกระแสของโลกแต่เพราะว่าเราได้รับน้ำแห่งชีวิตของพระเยซูเราจึงมีความสงบมีความร่มรื่นและพักอยู่กับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรทุกหัวใจที่เปิดออกในช่วงเวลานี้และขออวยพรทุกท่านในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะกดกระดิ่งด้วยแล้วก็เป็นพระพรต่อไปสำหรับวันนี้ยินดีด้วยนะคะที่น้ำแห่งชีวิตไหลอยู่ในตัวท่านแล้วพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ